สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องขนาดและสัดส่วนในการจัดองค์ประกอบกันนะคะ
ขนาดและสัดส่วนคืออะไรเหรอคะคุณครู นั่นสิครับ มันคืออะไรเหรอครับคุณครู
ขนาดขององค์ประกอบมีบทบาทในการกำหนดความสำคัญขององค์ประกอบนั้นๆ ผลลัพธ์ที่ได้อีกอย่างของการจัดวางขนาดองค์ประกอบต่างๆ ก็คือสัดส่วนของภาพ ซึ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ที่ถูกจัดวางจนได้ภาพรวม ในการจัดองค์ประกอบนั้นๆ การใช้ขนาดและสัดส่วนที่เหมาะสมขององค์ประกอบ จะช่วยให้งานที่เราออกแบบสื่อความหมายได้เด่นชัดและตรงประเด็น เรามาดูตัวอย่างสร้างความเข้าใจกันดีกว่า โดยเรามาดูแบบโปสเตอร์อย่างง่ายๆกันดีกว่าค่ะ โปสเตอร์ภาพที่ 1 ขนาดองค์ประกอบเล็กเกินไปนำมาจัดวางแล้วไม่สวยและยังทำให้รู้สึกว่าองค์ประกอบนี้ไม่สำคัญมากนัก 2. ขนาดองค์ประกอบทำให้ภาพที่ได้มีสัดส่วนที่พอดี มองเห็นอากัปกิริยาของนักฟุตบอลอย่างชัดเจน 3. ขนาดองค์ประกอบใหญ่ทำให้ภาพที่ได้มีสัดส่วนที่กำลังสมเมื่อจัดวางแล้วให้ความเหมาะสมในเรื่องภาพและพื้นภาพ หรือมีที่ว่างในภาพกำลังพอดี และ 4. ขนาดองค์ประกอบใหญ่เกินไป ใหญ่จนไม่ได้มีสัดส่วนงานที่สวยงามทั้งในแง่ของสื่อความหมายภาพของคนที่เราเห็นอยู่นั้น ดูไม่ออกว่ากำลังเต้นหรือเตะฟุตบอลกันแน่ทำให้งานที่ได้เกิดความสับสน เราอาจกล่าวได้ว่าขนาดและสัดส่วนในการจัดองค์ประกอบเป็นเรื่องคู่กัน นักออกแบบจะต้องใช้ขนาดองค์ประกอบอย่างเหมาะสม เพื่อทำให้ภาพรวมของงานออกมาได้สัดส่วนสวยงาม และสื่อความหมายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการออกแบบงาน
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ ไว้ครั้งหน้าเรามาเรียนรู้กันใหม่นะคะ